ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการสาระน่ารู้ จะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานในเมืองไทยของเรา ซึ่งเป็นศิลปะยุคขอมที่สำคัญแห่งหนึ่ง นั่นคือปราสาทหินพิมาย เราได้นัดหมายกับแขกที่สำคัญท่านหนึ่ง จะเป็นคนนำชม เป็นนักโบราณคดีชำนาญการประจำอยู่ที่ปราสาทหินพิมายนั่นเอง นั่นก็คือคุณวิลาสินีแช่มสะอาดหรือคุณโยมพึ่ง ซึ่งเพิ่งจะจบระดับปริญญาเอกสาขาโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยเมืองพาราณสีประเทศอินเดียหมาดๆในต้นปี 2567 นี้เอง อาตมาเองก็ได้รู้จักมักคุ้นเพราะเรียนสถาบันเดียวกันก็มีโอกาสได้พาไปสำรวจไปชมที่เมืองสังกัสสะในประเทศอินเดียด้วยอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ เมื่อมาถึงก็ได้ถ่ายกับป้ายตรงบริเวณนี้ เขียนว่าอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย Phimai Historical park ก็สวยงามเลยทีเดียว สำหรับพระสงฆ์แล้วการเข้าชมโบราณสถานทางรัฐบาลให้ฟรี แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ก็เสียไม่มาก เดินเข้ามาสักเล็กน้อย เราก็ถือโอกาสเลี้ยวขวาเพื่อไปเข้าห้องน้ำก็แจ้งท่านทั้งหลายว่าห้องน้ำที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนั้นสะอาดสะอ้านมาก แสดงว่าได้รับการดูแลมาอย่างดีเลยทีเดียว จากนั้นก็มาถึงป้ายตรงนี้เขียนว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีเปิดอุทยานประวัติศาสตร์พิมายในวันพุธที่ 12 เมษายน 2532 ปราสาทหินพิมายนั้นมีเนื้อที่ทั้งหมด 48 ไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบ อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอ Phimai จังหวัดนครราชสีมา เป็นโบราณสถานยุคขอมขนาดใหญ่ สร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 1 ประมาณพ.ศ. 1600 เศษเราสนใจเดินทางมาที่นี่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันต่อไป หลังจากนั้นก็พาท่านทั้งหลายเข้าสู่ศูนย์ข้อมูลอุทยานประวัติศาสตร์ Phimai ก็มีหนังสือและก็เอกสาร มีทั้งที่แจกฟรีและก็ที่จำหน่าย เราก็ได้ฟังข้อมูลจากคุณวิลาสินี เป็นคน อธิบายให้พวกเราได้ฟัง ออกจากที่นี่แล้วก็จะพาท่านทั้งหลายไปชมตึกต่อไป
เลี้ยวซ้ายนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยว
โอเค
ถ้าเกิดว่าพอเข้ามาข้างในแบบเนี้ยเราจะดูเหมือนกับว่ามีห้องสองห้องใช่ไหมคะแล้วก็มีทางแนวทางเดินตรงกลาง
เออ อ่า เออ
นะคะ แต่ที่จริงทั้งหมดเนี่ยคือห้องหมดเลยเป็นห้องภายในเนี้ยสามห้อง
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
จากที่แคบๆที่มันเหมือนเป็นทางเดินอันนั้นห้องเมนหลักกังกะก็คืออยู่ตรงกลาง
อืม
อันนี้เพียงห้อง
จุดประสงค์การสร้างนี่ใช้ทำอะไรตัวนี้
ก็คือห้องนี้สันนิษฐานว่าเป็นที่พัก
ที่พักเลยใช่ไหม
ชั่วคราว ของกษัตริย์หรือว่าขุนนางชั้นสูง
เออ
ที่เดินทางมาถึง Phimai อะค่ะเดินทางเพื่อที่จะมาไหว้พระ
เออ ก็ให้มาพักที่นี่
ที่เนี่ยค่ะ ก็มาพักที่นี่ก่อน
อืม
นะคะสันนิษฐานว่าอย่างนั้น
เออ
แล้วเดิมอาคารหลังนี้จะเป็นอาคารเครื่องไม้มุงกระเบื้องดินเผา
เออ
ค่ะเวลาที่เราขุดถนนหรือขุดรอบๆนี้หรือตอนบูรณะ
เออ
เราก็พบหลังคา กระเบื้องดินเผาตกอยู่
อืม
แล้วทำไม
สันนิษฐานว่าใช้เป็นหลังคาเลย
แล้วก็เนี่ยเราดูทำไมถึงว่าเป็นเครื่องไม้เพราะขนาดมันใหญ่เดิมในสมัยเดียวกันเนี่ยคือถ้าไปดูตรงระเบียงคดอะค่ะหรือกำแพงชั้นในนะคะ
เออ เออ อืมอืม
เราจะเห็นว่าเขาใช้หลังคาซ้อนเหลื่อมซ้อนเหลื่อมกัน
อืมเขาเชื่อมเข้าหากัน
พอหลังคาซ้อนเหลื่อม พอหลังคาซ้อนเหลื่อมคือเอาหินวางเหลื่อมกันแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย
เออ เออ
มันจะทำหลังคาที่ค่อนข้างแนวแคบแต่อาคารเนี่ยกว้างมากเลย
เออ เออมันทำงั้นไม่ได้แล้ว
ทำอย่างนั้นไม่ได้มันจะต้องมีขื่อเป็นโครงเครื่องไม้
เออเออเออ
แล้วก็ นอกกำแพงคือระหว่างกำแพงชั้นในกับชั้นนอกอะค่ะมันจะมีเหมือนกับว่ามีอาคารอีกสองหลังที่โยมชี้ให้ดูในศูนย์ข้อมูลนะคะ
เออ เออ
มีอาคารอีกสองหลังที่เป็นผังทรงเดียวกับอันนี้เลยนะคะ
มีอะไรมากั้นตรงนี้แดด่
ที อาคารนั้นน่ะก็ยังเห็นตัวผนังอาคารมันจะมีการเจาะรูที่แบบเป็นใส่เครื่องไม้อะค่ะ
มีจ่องวะ อืม
อาคารนั้นผังเดียวกันนี้ก็คือเป็นอาคารกว้างๆ
อืม
แล้วก็ที่ผนังจะมีเจาะรูเหมือนรูขื่ออะค่ะ
อืม
ส่วนอาคารหลังนี้นะคะ
เออ
ลองมาเขาจะทำหน้าต่างเฉพาะสองด้านนี้เท่านั้นเอง
เออ
คือด้านที่ตะวันออกแล้วก็ด้านทิศใต้
เออ
ส่วนด้านทิศตะวันตกกับด้านทิศเหนือเป็นผนังทึบ
เออทำไมเป็นอย่างนั้น
อันนี้แล้วตัวอาคารนะคะก็เป็นผนังอาคารแต่ละด้านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเจาะหน้าต่างโปร่งและตรงนี้เป็นทึบ
เออ เออ
ผนังทึบถือว่าทึบนะคะแม้ว่าจะมีช่องหนึ่งช่องก็ตามถือว่าเป็นทึบ
อืม
แล้วอีกด้านเป็นผนังโปร่งแล้วก็เป็นผนังทึบแล้วก็ผนังโปร่งแล้วตัวอาคารฟากทิศเหนือก็เป็นผนังทึบ
อืม
อันนี้โยมสันนิษฐานเองว่าเป็นเพราะว่า เขาเจาะช่องหน้าต่างเนี่ยก็เพื่อให้แสงสว่างกับอากาศถ่ายเทข้างในได้ดีนะคะแต่ว่าการที่เขาต้องเล่นสับหว่างผนังแบบนี้โป่งทึบโป่งทึบก็เพราะว่าอาคารผู้ที่อยู่อาศัยในแต่ละห้องเนี่ย
อืม เออ อืม อืม
จะได้เกิดความเป็นส่วนตัว
อืมแล้ว
เพราะว่าเป็นที่พักเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
เออ เออ
เป็นที่พักน่ะ
เป็นกันแดดด้วยไหม
กันแดดก็เพราะว่ามันมีหลังคาอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ที่นี่มีหลังคาต้องจินตนาการว่าในอดีตมีหลังคาอยู่แล้วเพียงแค่ว่าหน้าต่างตรงเนี้ย
เออ เออเออเออ เออ
เพื่อให้ลมกับอากาศระบายได้แต่เขาเลือกเจาะเฉพาะทางด้านทิศตะวันออกกับด้านทิศใต้เพราะว่านึกถึงห้องนอนเราแล้วก็แดดเช้ามันจะแดดอ่อนเขาก็เลยทำหน้าต่างทางด้านทิศตะวันออก
อืม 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 อืม
ส่วนเลี่ยงไม่ทำทางด้านทิศตะวันตกกับทิศเหนือก็เพราะว่าแดดบ่ายมันจะมาทางนั้น
อืม อืม
แล้วมันก็จะร้อน
มันแรงนะแดดเท่านั้น
แล้วหินมันก็จะร้อนใช่ไหมคะหินนิ่งดูดซับความร้อนใหญ่ปกติแล้วเราจะไม่พักในอาคารที่เป็นหินนะเราจะอยู่ในเหมือนในกระต๊อบกระท่อมไม้ในอดีตอย่างนั้นน่ะ
เออเออ เออ อืม
ค่ะ นะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็น
เออ
สะพานนาคซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์
อืม
เชื่อมต่อก็เป็นแทนสะพานนาคนี่ก็แทนป่าหิมพานต์นะคะเพราะว่าเราสันนิษฐานว่าเนี่ยตัว
อืม
นาคกับตัวสิงห์เนี่ยก็เป็นสัตว์ป่าหิมพานต์
อืม
อยู่แล้วแล้วก็พวกนี้จะเด็ดติ้งได้นะคะ อย่างเช่นสิงห์ตัวเนี้ยเขาทำท่า สิงห์ลักษณะเนี้ย ตัวนี้มันจะมีรูเบลอเลยที่ก้น แล้วรูนี้เป็นรูที่ปักหางหางก็จะตั้งเป็นหินสลักเป็นรูปหางแล้วก็ตั้งตรงอย่างนี้ แล้วมันก็จะหักหมด ไม่เหลือหลักฐาน ถ้าไปดูที่นครวัดเนี่ยก็จะเห็นสิงห์นครวัดเป็นรูที่ก้นเบ้อเร่อเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวที่จำลองขึ้นมาของจริงอยู่ในพิพิธภัณฑ์
รูที่ว่านี่คือรูที่
รูก้น
รูก้น
รูปักเดือยหางค่ะ
โอ้แสดงว่าเดือยไอ้เดือยไอ้กับตัวเนี่ยแยกส่วนกันแกะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วเขาจะปัก
แล้วมาเสริมทีหลัง
ใช่ค่ะ
ทำเป็นรูไว้
ก็คือในสมัยก่อนหน้านี้ สิงห์ก็จะเป็นสิงห์ที่ หางแนบชิดกับ ลำตัว
ทำไม
ส่วน
สิงห์ กัมพูชากับอินเดียเนี่ยทำไมรูปร่างมันต่างกัน
สิงห์กัมพูชาก็ อ๋อกัมพูชาอันนี้
ตามรสนิยม
ก็คือใช่ค่ะ
อันนี้ดูเหมือนตัวสั้นไปเนาะแล้วยกหน้าสูง ตัวสั้นยกหน้าสูง
คือสมัยบาปวนก็คือพุทธศตวรรษที่16เนี่ย หางจะแนบชิดพอนครวัดเป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วหางหักหมดเลยพอถึงบายอนคือสมัยพุทธศตวรรษที่18เนี่ยไม่เอาละ ทำหางแนบชิดเหมือนเดิม
โอ้
ค่ะส่วนนาคก็เหมือนกันค่ะนาคก็เดตติ้งได้ ถ้าเป็นบาปวนเนี่ยนาคหัวโล้น อย่างเช่นเมืองต่ำนะคะแต่อันนี้เป็นนาคนครวัดนครวัดเนี่ยก็คือจะมีกระบังแผ่พังพานออกมาอย่างนี้ค่ะแต่อันนี้คือจำลองนะคะ
เพราะนี่เป็นปูนแล้วนี่เนาะ
ของจริงพัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลำตัวถ้าเป็นในช่วงต้นกว่านี้บาแคงเนี่ยก็จะเลื้อยกับพื้นเลยทอดตัวลำตัวก็ทอดกับพื้น
หลังจากที่คุณพึ่งบรรยายเสร็จ เราก็เดินเข้าไปชมปราสาทปรางประธานกัน บริเวณตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เสริมบันไดด้วยการทำด้วยไม้มีฐานเหล็กอยู่ข้างล่างเพื่อความมั่นคง จากนั้นคุณพึ่งก็อธิบายว่า บริเวณข้างบนนี้ก็จะมีทับหลังแกะสลักได้สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็จะมีรูอยู่2รู2ฝั่งเพื่อสะดวกในการยกขึ้น ทุกวันนี้ก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมก็เลยต้องมีเหล็กเสริมความแข็งแกร่ง เข้ามาภายในบริเวณด้านในก็จะสังเกตเห็นว่า สภาพของ ปราสาทตอนนี้เนี่ยค่อนข้างทรุดโทรมทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาเหล็กมาเสริมบริเวณด้านใน หลังจากนั้นเราก็เดินทะลุเข้ามาที่ ปราง ฝั่งทางด้านขวาก็จะมีรูปปั้นของพระเจ้าชัยวรมันที่7แต่ที่น่าสนใจก็คือรูปปั้นนี้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าพระหัตถ์ก็คือแขนทั้งสองฝั่งเนี่ยก็หักลงตั้งอยู่ตรงกลางตรงบริเวณนี้แต่ว่ารูปปั้นนี้เป็นของที่จำลองของจริงนั้นเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แต่ก็มีสัดส่วนที่เท่าเดิม จากนั้นเราก็เดินมาทางฝั่งทางด้านขวา ก็จะมีหินแกะสลัก คล้ายๆกับทับหลังแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิ แล้วก็มีสิงห์ค้ำอยู่ข้างล่าง สวยงามเลยทีเดียวถ้าผู้คนไม่ได้ มีคนแนะนำก็จะมองไม่เห็นค่อนข้างอยู่ในมุมอับ หลังจากนั้นก็เดินออกมาจากปรางประธานภายในบริเวณด้านในก็จะมีพระพุทธรูปทำเป็นหินทรายแดง แกะสลักแต่ว่าเป็นองค์จำลองเหมือนกันประดิษฐานอยู่ด้านในอันเนื่องจากว่าปราสาทหินพิมายนี้เป็นพุทธสถาน จากนั้นเราก็ออกมานอกปราสาทปรางประธานได้ให้คุณพึ่งได้เล่าให้ฟังต่อ
ถ้ามันเป็นถ้าไม่มีไอ้นี่มาประดับมันจะดูโล่งๆไปเลย แต่อันนี้เขาทำสองอันเพราะมันสูง
เป็น
ก็เลยพอโยมศึกษาเพียงแค่เรื่อง บัวตูมอย่างเดียวอะโยมถึงได้เห็นถึงได้สังเกตดูว่าจุดตรงไหนบ้างนะที่เขาทำ เขา โดยเฉพาะท้องไม้อะ ก็จะเห็นความแตกต่างว่าบางจุดอาคารบางหลังเนี่ยเขาทำไอ้ตรงเนี้ยแค่อันเดียวแต่ว่าบางหลังเขาก็ทำชุดสองอัน ก็คือ กำแพงของเราเนี่ยค่ะข้างในอ่ะ มันมีแค่ลวดบัวหนึ่งชุดแต่พอไปดูข้างนอกกลายเป็นลวดบัวสองชุดเพราะมันสูงขึ้น ค่ะ มันก็สนุกดีจากแค่ดูแค่อย่างเดียวเท่านั้นเอง
โยมพึ่งเวลาเขาแก่สกัดเนี่ย <coughs> เขาเอาหินสี่เหลี่ยมเป็นแท่งมาวางก่อนไหมค่อยมาสกัดหรือสกัดจากด้านนอกให้ไม่ได้สัดส่วนแล้วค่อยไปวาง ความน่าจะเป็นนี่ คำนวณจากข้างนอกสกัดจากข้างนอกค่อยไปตั้งไหม
อ๋อ
วางหินแล้วก็สกัดเลย
เพราะว่าบางที่เราก็ยังเห็นขึ้นไปแล้วแล้วมาโกลนที่หลังมาโกลนที่ยังไม่เสร็จมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า วางแล้วก็ โกลนแล้วก็สกัดบนนั้น
สกัดข้างบนเนาะ
ค่ะ อันนี้สันนิษฐานจากการที่ทับหลังบางจุดเนี่ยมัน ยังสกัดไม่เสร็จ
ยังโล่งๆอยู่
ยังค่ะบางอันก็คือว่าแค่โกลนเท่านั้น โยมอยากรู้ตรงนี้มากเลยค่ะเนี่ยสองด้านเนี้ยว่ามันคืออะไรแต่ว่ามองไม่เห็น
อะไร ไหนตรงไหน
หน้าบันตรงนี้ค่ะ หน้าบันตรงนี้
มันเหมือนพุทธรูปเนาะ
กับหน้าบันฝั่งนี้ โยมคิดว่าถ้าเรารู้สองด้านเนี่ยมันจะเป็น keyword อะไรบางอย่าง
เอ๊ะมันเหมือนพุทธรูปยืนหรือเปล่าไม่ใช่ เราเป็นเจ้าหน้าที่เราไม่มีสามารถปีนทำบันไดเหล็กขึ้นไปสำรวจเหรอ คุณพึ่งบอกว่า เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายมาหลายปีแต่ก็ไม่มีโอกาสได้สำรวจทุกที่โดยเฉพาะตรงบริเวณที่มันเป็นด้านบนหลังคา เราก็เลยจัดให้ซะเลยด้วยการนำโดรนขึ้นไปถ่ายทำแล้วก็นำภาพมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมด้วย นี่ก็คือทัศนียภาพของปราสาทหินพิมายซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญและก็เป็นพุทธสถานที่ใหญ่มากๆในอำเภอ Phimai จังหวัดนครราชสีมา นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร
พระผู้เมตตา พระทรงกรุณา พระเอื้ออาทร ดุจดังบิดรอาวรณ์วิสุทธิ์ต่อบุตรของตน ยามเราพรากจากกันคืนวันเดือนอาจปีคน ใจในกมลไม่เคยเลือนแรมลา มหาจุฬาแหล่งพัก ศึกษาวิชารวมกัน ให้รักกันไว้เรียงร้อยดวงใจ ในสามัคคี เทิดทูน